เงินเดือนไม่ธรรมดา เปิดเงินเดือน ผู้กองแคทหลังติดยศร้อยตำรวจเอกหญิงเลื่อนขั้นเป็นผู้กองเห็นแล้วร้องว้าวเงินเดือนไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวดีกรีนางงามอย่างแคทอาทิติยาเบญจปักษ์ที่เธอนั้นมีบทบาท เป็นทั้งนักร้องนางงาม และข้าราชการตำรวจโดยก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 1 กันยายน 2564 สาวแคทเพิ่งจะทำให้ครอบครัวได้ภาคภูมิใจไปไม่นานหลังเจ้าตัวได้ติดยศร้อยตำรวจตรีหญิงเป็นหมวดแคทไปหมาดๆต่อมาเธอได้แจ้งข่าวดีอีกครั้งว่าเธอได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงประดับดาว3ดวงบนบ่าเป็นผู้กองแคทเรียบร้อยแล้ว โดยให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และกลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจทั้งตัวเอง และครอบครัวอีกครั้ง พร้อมระบุว่าเป็นผู้กองแล้วนะหาว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิง อาทิติยาเบญจปักษ์ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณมากนะคะ ทั้งนี้เมื่อเทียบอัตราเงินเดือนเสื้อซ้ำจรัสตัวเอกหญิงแล้ว ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2558 กำหนดระดับเงินเดือน ให้ข้าราชการตำรวจยศร้อยตำรวจเอกหญิง ให้ได้รับเงินเดือนระดับส.1 โดยอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศดังกล่าว จะได้รับเงินเดือนระดับส.1 ซึ่งมีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้นเริ่มต้นที่ 6 470 ถึง 54 820 บาท ดังนั้นหากเทียบอัตราเงินเดือนในยศแล้ว ผู้กองแคทจะอยู่ที่ช่วงตั้งแต่ 6470 54 820 บาทนั่นเอง